โอ้ยไม่น่าจบเร็วเลยพี่ดิวกำลังเข้มข้น3 in 1เป็นกาแฟเลยอ่ะ
โอเคเข้มข้นยิ่งกว่าโอเลี้ยงอีกนี่
ใช่
ครับผมจบไปแล้วกันดั้มซีดนะครับผมมาเฉลยคำถามดีกว่าว่าเมื่อกี้ก่อนดูการ์ตูนถามไปว่ากีฬาไซเคิลบอลเนี่ยนะครับผมใช้จักรยานประเภทไหนในการแข่งขัน
ครับ ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งจักรยานเสือภูเขา
ข้อสอง
จักรยาน fixed gear น้องปังตอบว่า น้องๆตอบว่าอะไรครับ
ตอบว่าคิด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  เป็น เสือภูเขา
เสือภูเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอบแล้วตอบแล้วตอบแล้วนะ แก้ไขคำพูดนะ
ฟิเกียร์ได้มา
ตอบว่า
ฟิเกียร์
fixed gear
ครับผม
น้องๆครับ คำตอบว่า fixed gear เนี่ยเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะ
ใช่
โอ้ยใหญ่มากเลยนะครับผมน้องๆกีฬาไซเคิลบอลนี่นะครับผมอันนี้จะบอกว่าเป็นกีฬาที่แบบมีมานานแล้วนะตั้งแต่สมัยปี 1893
แล้วพี่เกิดปีอะไรอ่ะ
ที่เกิดปี 1987 มีก่อนที่เป็น10 ปีเลยน้องฟ้าครับผมแล้วก็กีฬาเนี่ยนะเมืองไทยไม่มีเล่น
ไม่มีเล่น
ใช่ใจฮิตกันมากนะอยู่ในแถบโซนของประเทศพวกประเทศแถวๆยุโรปทวีปยุโรปแล้วประเทศในเอเชียเนี่ยจะมีเล่นกันแค่ประเทศเดียวคือประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง
อ๋อ
และไซเคิลบอลเนี่ยนะครับผมจะมีผู้เล่นทั้งหมด4คนแล้วก็แบ่งเป็น2ฝ่ายฝ่ายละ2คนแล้วก็ใช้จักรยาน fixed gear เนี่ยเป็นอุปกรณ์สำคัญในการแข่งขันเลย โดยเขาจะขี่จักรยาน fixed gear เนี่ยนะแล้วก็เอาล้อหน้าเนี่ย เลี้ยงลูกบอลไปเลี้ยงลูกบอลไปแล้วก็เอาล้อหน้าตวัดลูกบอลเข้าโกลหรือไม่ก็ใช้ศีรษะโหม่งลูกบอลเข้าโกลก็ได้
แล้วถ้าเด็กอย่างผมนะครับเล่นได้ไหม
โอ้ยอันนี้พี่ว่าไว้โตก่อนดีกว่าเพราะว่ากีฬาไซเคิลบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ค่อนข้างจะอันตรายเพราะเราต้องทรงตัวอยู่บนจักรยานขาโดนพื้นก็ไม่ได้แถมยังต้องใช้สมาธิในการเขี่ยลูกบอลใช้หัวโหม่งลูกบอลอีกเดี๋ยวล้มมาเป็นอันตรายแล้วคุณแม่จะเดือดร้อนเราจะเดือดร้อนด้วย
อ๋อ
นะครับผมน้องๆรอให้โตก่อนดีกว่าแล้วก็เล่นกีฬาไซเคิลบอล
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้เวลาของช่วงนี้กันแล้วน้องปาร์ค
ช่วงอะไรครับ
คำถามชิงรางวัล
เย้
ครับผมคำถามที่เราเลือกนี่นะครับผมอยู่ว่า ตึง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  ค่ายมวยคงสิทธาเนี่ยนะครับผมเจ้าของคือใครครับ
คือใครระวังหนึ่ง
ข้อหนึ่งข้อหนึ่งนี่แมทธิวดีน
ข้อสองข้อสอง
ข้อสองข้อสองพี่จาพนม
ข้อสี่ข้อสี่
ไม่มีแล้วข้อสามไม่มีไปข้อสี่เลย
ครับ
น้องๆที่ดูรายการของเราตั้งแต่ต้นนะตอบคำถามของเราได้อยู่แล้วของรางวัลของเราวันนี้คืออะไร
ได้แล้ว คืออะไรใจจวนคือ กีบไว้เชิญจ้า
ครับ
ฮิซาเนีย
นะครับผมน้องๆของรางวัลของเรานั่นคือ gift voucher ชุด Fantastic Family จากคิสเนียนะครับผมผู้โชคดี5คนแรกที่ตอบคำถามของเราถูกเนี่ยได้รับรางวัลไปเลย
ห้าคนแรก ครับผม
ตอบคำถามยังไงส่งมาที่ไหนอะป๊า
ส่งทาง www.
Facebook /GMM1TV
ใช่แล้วแต่ว่าวันนี้นะครับผมเวลาของเราสองคนหมดลงแล้ว
หมดแล้ว
เราต้องลากันไปก่อนนะครับผมขอบคุณเสื้อผ้าหล่อๆแบบนี้จาก
ครับ จากแก๊ปสยามพารากอนและก็ขอขอบคุณรางวัลดีๆจากเคสซาเนีย
เย้ครับผม้แต่ก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมขอฝากข้อคิดดีๆนะและซึ่งข้อคิดนี้เนี่ยเป็นพระราชดำรัสจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับผมถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดต่อไปก็จะผิดด้วยครับผมวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
เย ครับ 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 สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย